เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival นะครับเปิดตัวมาพร้อมกับ Titanosaurus God นะครับตัวนี้หรือว่า Bionic Titanosaurus นั่นเอง ที่ตัวนะครับมีเกล็ดแวววาวนะครับเหมือนคริสตัลส่องประกายสวยงามมากๆโอ้โหอัญมณีเคลื่อนที่จริงๆตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวของ Mod Tech Tire เช่นกันนะครับผมขอบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดค่า stat ให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับได้เลือดมาถึงห้าร้อยสี่ล้านนะครับ เจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบแปด โอ้โหมหาศาลมากๆอาหารนี่เยอะแยะมากมายแบบสุดๆครับ เรียกได้ว่าอ่านกันไม่ถูกกันเลยทีเดียวโอ้โห damage อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย โอเคอยู่ในเกณฑ์สุดยอดนะครับ ค่าพลังนะครับไม่สามารถอัพอะไรได้เลยนะครับนอกจากออกซิเจน แล้วมึงจะให้อัพออกซิเจนหาแปะอะไรเนี่ยคงไม่ลงไปดำในน้ำหรอกมั้งเนี่ยทีนี้มาลองกันเลยครับว่า damage มันจะแรงขนาดไหนครับผมกระทืบไปทีเดียวดับครับผมโอ้โหแทะเนื้อได้หรือเปล่าแทะเนื้อไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ลำบากเลยเอามึงแทะเนื้อไม่ได้มาติดตีนอย่างนี้ก็แย่เลยมีขึ้นมาเหยียบลอยไปต่อดิไปต่อดิอย่ามัวแต่ทำขาดึกดึกดักดักพิการอยู่ไปต่อไปต่อเร็วกระทืบไปกระทืบไปเออกว่าจะออกได้โอ้โหลำบากเลยครับ น่าจะเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับการต่อสู้เท่าไหร่ แหมลำแสงมันอลังการเหลือเกินครับ เหมือนกับคริสตัลแล้วก็อัญมณีมาแปะไว้บนหลังนะครับผมตัวนี้ สุดยอดเลยทีเดียว ด้านหน้าอะไรที่โพโดคัสเหรอแจมด้วยได้หรือเปล่ากระทืบไปหนึ่งทีตุ้มเข้าไปโอ้โหตายสี่ครับ มันต้องแบบนี้ถึงจะสะใจ ผมว่า speed มาอยู่ในเกณฑ์โอเคนะแต่ว่าผมวิ่งผ่านนะครับตัวธรรมดาก็ตายหมดแล้วครับผม ยกเว้นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆก็อาจจะรอดได้จัดการมันไททันลุยไปชื่อของมันก็คือไททันนะครับผมที่ผมตั้งชื่อให้ จะได้เรียกกันง่ายๆหน่อยครับผมทีนี้ก็มาจัดการด้านนี้ต่อเลยครับมีสามขาวตัวสีแดงครับอลามชามเลยครับผมอัลฟาหรือเปล่าเนี่ยกระทืบดูดิ เป็น Apex ครับไทรไม่ใช่อัลฟานะครับผมตามด้วยแมงมุมตัวนี้ต่อเลย แหมวันนี้เราจะได้เล่นกันแบบนานๆหน่อยนะครับเพราะว่า speed มันเดินช้าก็เลยทำให้เราได้เล่นนานอ่ะไหนๆก็อัพนะครับออกซิเจนได้แล้วเดี๋ยวเราจะอัดนะครับค่าออกซิเจนไปเลยดีกว่า เอาไปเลยจะได้เท่าไหร่เฮ้ยพออัพออกซิเจนได้แล้วก็โผล่เป็น damage มาต่อครับผมโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว แจมแจม มันเป็นอาการ bug หรือไงครับไม่รู้ครับผม อัพออกซิเจนไป สองสามขั้นนะครับได้ damage เพิ่มขึ้นมาเลยครับ อาจจะต้องรอให้ค่าออกซิเจนเต็มก่อนครับผม โอ้โหมันบ้าๆบอๆนะผู้พัฒนาเนี่ยอะไรให้เจอหมีครับผม เราเจอหมีพันประหลาดนะครับกับลิงครับผมจัดไปกระทืบเรียบร้อยเละกี่ศพก็ไม่รู้ครับนับกันเอาเอง อัพออกซิเจนกันต่อเลยครับผม เอาให้หายใจกันในน้ำได้แบบตลอดชีพกันเลย เวลาเรา summon มามันก็จะให้ที่ขี่มาด้วยนะครับ ที่เขียนนี้เลยครับผม อันนี้ผมได้เป็นของแรมเชคเกิลมานะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ทุกครั้งหรือเปล่านะ อัดออกซิเจนไป เฮ้ยเมื่อกี้มันดีด แหม มันดีด up damage มาได้ขั้นเดียวเองครับผม น่าเสียดายมากๆ เลเวลเราตันแล้วด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะอัดออกซิเจนไปเลยนะครับ ตอนนี้ออกซิเจนนะครับ มาที่ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับผม ไม่รู้ว่าจะช่วยเพิ่ม damage หรือเปล่า ทีนี้ก็มาอาละวาดด้านนี้กันต่อเลยครับผม ตามธรรมเนียมครับ เราจะต้องมาลุยกับอัลฟาแรดนะครับของมิยาบินะครับผม มาดูกันว่าเราจะสู้อัลฟาแรดได้หรือเปล่า แต่ตัวนี้ขอบอกเลยว่าสู้ไอ้ก๊อตไม่ได้แน่นอนครับ ไม่มีตัวไหนสู้ไอ้ก๊อตได้ครับผม ไม่ต้องห่วง นอกจากโดโดเล็กก๊อต เอาไปหน้าบ้านไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตเผาทีเดียวก็ตายเลือดห้าร้อยล้าน สบายๆครับ ไม่ขนามือไอ้ก๊อตแน่นอน ไอ้ก๊อตมันเป็นเทพแบบที่เทพที่สุดในปัตตภีครับ บนภาคพื้นดินแล้วก็ตัวที่จับได้นะครับผม ตอนนี้ก็ได้แต่รอผู้พัฒนานะครับที่จะสร้างตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่มาเก่งกว่ามันนะ คิดว่าอาจจะยากหน่อย โอเค ทีนี้ก็ได้เวลาลุยกับอัลฟาแรดกันแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะได้รู้แล้วนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผม กระทืบไปครับหนึ่งทีครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โห ตายแบบง่ายดาย มาจุดประทัดอะไรกันวันนี้น้อง เลยวันตรุษจีนแล้วโว้ย กระทืบไปเออ ทีเดียวตาย แม่มาจุดผิดวัน อย่างนี้หนวกหูชาวบ้านชาวช่องเขานี่ กระทืบไป เออ เละ โอ้โห มึงให้ชุดอะไรมาเนี่ย สีสันหลากหลายเหลือเกิน เป็นอะไรที่แฟนตาซีมากๆ โอ้ สุดยอดเลยครับ กระทืบไป สองสามทีนะครับ ตายยกหมู่บ้านเลยครับผม เหลือรอดอยู่หนึ่งตัวนะครับ สองตัว สามตัว เหลือรอดสามตัว พยายามที่จะหนีเหรอ โอ้ มาอยู่บนนี้แบบ มันใหญ่จนแบบมองไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ใหญ่จริงๆ กระทืบไป กระทืบไปเรียบร้อยครับผม หมดหรือยังไม่รู้เนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีพรามอัลฟาโดโดด้วยนะครับผม ตีกับอะไรอยู่ กระทืบไปดิ กระทืบไปทีเดียวดับครับผม โอเค สบายสบายมากๆ มาลุยด้านนี้ต่อเลย ใครถือบาซูก้า อย่ามาถือบาซูก้าขวางหน้าพี่น้องเรียบร้อย โอ้ยังมีคนอีกเยอะเลยนะผม เล่นระเบิดกันด้วยเหรอ ฮะ นี่ไททันมาแล้วเว้ย อาละวาดแหลก แค่วิ่งเหยียบก็ตายแล้วมั้งไอ้พวกนี้ ตายหรือเปล่าไม่ตายครับ วิ่งเหยียบธรรมดาไม่ตายนะครับผม เตรียมตัวตายได้เลย ปุ้มเข้าไปกระจุยสามศพ โอ้กระเด็นไปนู่นเลยครับ โอ้ไปฟาดกับโขดหินอีกหนึ่งทีครับผม อนาถเลยทีเดียว รู้สึกว่าจะรอดมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้กำลังถือบาซูก้าอยู่เลยเดี๋ยว จัดให้ จะเอาจะเอา เหมือนมันจะพยายามที่จะสู้นะครับ มันจะยิงเราหรือเปล่าวะมันหนีไปแล้ว ตามไปตามไปเร็วไททันลุย อย่าหนีอย่าหนีไม่รอดแน่นอน เตรียมตัวตายได้น้อง เฮ้ยยังไม่หมดนี่หว่า มีหลายตัวครับผม กระทืบไป กระทืบไปเรียบร้อย โอเค ลงไปกระทืบปลาฉลามได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เราน่าจะกระทืบได้ครับน่าจะโดนอยู่ กระทืบไปไม่โดน อีกสักทีโอ้ไม่โดนว่ะ โอเคคิดว่าน่าจะได้เฮ้ยเจอโกลเด้นโดโด้ครับผม น่าสนใจรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะสามารถนะครับสะท้อน damage กลับมาหาเราได้ด้วยครับผม มาลองดูกันว่าเราจะรับนะครับแรงสะท้อนได้หรือเปล่า เตรียมตัวสาม สอง หนึ่ง ปุ้มลงไปไม่โดนว่ะเฮ้ยโอ้โหใกล้ๆไม่โดนอีกทีอีกทีเรียบร้อยครับ โอเคครับผมทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาทดสอบ damage ให้กับเจ้าไททานโนซอรัส God ตัวนี้เลยนะครับผมว่าจะมี damage แรงขนาดไหนนะครับผม โอเคพร้อมจัดไปครับ damage อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับผมตัวเลขเล็กมากๆเลยครับผม ดี พี เอส หนึ่งพัน ล้านโอ้โห มหาศาลและมหากาฬครับ ไม่เคยมีไดโนเสาร์ตัวไหนนะครับที่มี damage แรงมากมายมหาศาลขนาดนี้ครับผมขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทีเดียว แต่ยังไงมันก็ไม่สามารถสู้กับ War Chief ได้นะครับเนื่องจากว่าเวลามันกระทืบ War Chief ไปเนี่ย มันจะมีการสะท้อน damage มานะครับทำให้เราตายทันทีครับผมเอาละครับเมื่อกี้เราก็ได้เห็นนะครับความโหดของไททานโนซอรัส God ไปแล้วนะครับสำหรับ damage ที่แรงมหาศาลนะครับทีนี้เราจะมาลองกระทืบบ้านเหล็กกันดูนะครับผมว่าจะพังหรือเปล่านะครับ กระทืบไปครับหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่ทั้งหลังครับเดี๋ยวผมจะลองกระทืบนะครับว่ากี่ทีจะพังกระทืบไป กระทืบไปโอ้โหด้านหน้านี้ยังเหนียวอยู่ครับ ยังไงเนี่ยลองตีหลังดูดิเอาตีหลังกระทืบดูโอ้พังครับแต่พังไม่หมดครับผมไม่น่าเชื่อเลยครับ สรุปเลยก็คือว่าอาจจะกระทืบไม่โดนเพราะว่ามันติดก้อนหินไงเดี๋ยวเราจะลองเคลียร์นะกองทัพทหารชุดเล็กตรงนี้ดูดีกว่า ว่าจะมีตัวไหนนะครับเกินสองทีหรือเปล่าไม่น่าจะมีครับ damage สองพัน ล้านสบายๆอยู่แล้วเข้ามาเลยเพื่อนใครจะเอาเข้ามาได้เลยโกโก้เอาหรือเปล่าโกโก้ไหวไหมเรียบร้อยครับ ตามด้วยโชคต่อครับผม ทีเดียวโอ้โหทีเดียวดับครับ ได้เป็นขี้สีชมพูมาด้วยโอ้โหขี้สวยจริงๆหวานแหววเดี๋ยวทีนี้เราจะไปบุกบ้านนะครับทางด้านในกันต่อเลยครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงนะครับพิกัดบ้านที่เราจะมาถล่มแล้วนะครับผมคิดว่าตอนนี้นะครับเราน่าจะถล่มมันได้แบบสบายๆมากๆครับ ลงเหล็กอะไรก็เอาเราเมื่ออยู่ครับผมเริ่มจากอาคารหลังเหล็กนี่เลยครับหลังใหญ่นี่เลยครับผมกระทืบไปครับโอ้โหทีเดียวนะครับ ถึงกับเพดานพังกันเลยครับผมทีที่สองครับเรียบร้อยโอ้โหทุกๆอย่างในบ้านกระจุยกระจายใครเข้ามาช่วยใครเข้ามาช่วยกระทืบแหลกโอ้โหโคตรมันแม่ เราไม่ได้บอมบ้านใครมานานเลยครับจัดไปจัดไปกระทืบไปกระทืบไปแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถพังบ้านหมดหรือยังไงเนี่ย โอเคเริ่มทยอยพังแล้วครับผมผมโดนอะไรอยู่เนี่ยป้อมปืนแน่นอนเลยครับผม ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ กระทืบเละครับผมเละเปล่า เละครับเอ้ยแต่ยังไม่หมดเนี่ยทำไมบ้านไม้พังยากอย่างวะเนี่ยกระทืบไปกระทืบไป ใครจะช่วยเข้ามาเลยตีนหลังกูก็มีเหยียบไปเหยียบไปโหเละเละวินาศสันตโลครับผมโอ้โหดูดิสภาพประตูแดงพังวินาศสันตโลมากๆครับผม เรียบร้อยบ้านเหล็กหายไปทั้งแถบเลยครับเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหงหินก็ไม่เอาไว้มาเข้ามาใครจะช่วยเข้ามาเลย สบายสบายอยู่แล้วเฮ้ยติดอะไรเนี่ยติดอะไรมีตัวอะไรเกาะตีหรือเปล่าไม่มีเรียบร้อยครับวินาศสันตโลวันนี้เอาให้เกลี้ยงครับผม ไหนๆก็มาแล้วเอาให้เละกระทืบไป ยับครับถึงกับยับกันเลยทีเดียว โอ้ ไม่เหลือซาก อันนี้น่าจะเป็นพังแล้วแต่ว่าอาจจะต้องรอนะครับประมวลผลสักแป๊บหนึ่งกว่าบ้านเหล็กจะหายนะครับผม เรียบร้อย ทีนี้ขึ้นไปเหยียบด้านบนกันต่อเลยดีกว่า มีความรู้สึกว่าสะใจในอารมณ์โอ้โหมันจริงๆตัวนี้ โคตรโหด อะไรอะไรป้อมปืนเหรอมีป้อมปืนเหรอกระทืบไปดิโอ้พังทั้งหลังครับผม ทีเดียวแล้วพังทั้งหลังเลยครับผมโอ้ บ้านหลังนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกับอาคารพาณิชย์นะครับเรียบร้อยไปแล้วตัวอะไรลอยโอ้ แรปเตอร์ลอยครับจากข้างบนตกลงไปด้านล่างเลยโอ้ แน่นอนจริงๆครับไททานโนสลัดก็อตตัวนี้สุดยอดผมเริ่มจะชอบแล้วเนี่ย ปกติผมไม่ค่อยจะชอบเล่นมันเท่าไหร่นะครับเรียบร้อยครับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์กระจุยกระจายหมด โอเคคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับไททานโนสลัดนะครับเลเวล เก้าแสน จำนวนสิบตัวนะครับปะทะกับ Titan God นะครับผมมาดูกันโอ้โหกระจุยกระจายโอ้โห โอ้ home run ครับผมโอ้สกอร์มากมายมหาศาลมีลอยไปที่ยอดนะครับหอคอย summon ด้วยครับผมโอ้ สุดยอดเลยรอดมาได้หนึ่งตัวครับ กระทืบนะครับวงการโจมตีกว้างมากมายครับผมเป็นเหมือนโดมิโนเลยครับโอ้มึงรอดมาได้ไงเนี่ยตัวเดียวเนี่ยฮะจัดไป ตุ้มโอ้โหเรียบร้อยครับเวลามันอยู่หลายๆตัวแล้วผมชอบเวลามันปลิวอ่ะเฮ้ยยังมีจมดินอยู่หนึ่งตัวครับผมรอดมาได้เช่นกันครับสรุปเลยการกระทืบเมื่อกี้นะครับตายแปดรอดสองนะครับผม ไอตัวนี้เดี๋ยวต้องกระทืบมันให้จมดินครับผมว่าไอพวกจมดินส่วนมากมันจะลอยออกมาครับผมลองดูครับ เหยียบไปโอ้ลอยโอ้ โอ้เรียบร้อยครับสบายสบายครับไททานโนสลัดเลเวลเก้าแสนสิบตัวภายในพริบตาตัวละทีนะครับผมโอเคไปต่อแมตช์ที่สองเลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ถัดไปนะครับอัลฟาเล็กเลเวลเก้าแสนนะครับร้อยกว่าตัวครับผมโอ้โหทีเดียวครับตายกระจุยกระจายเละเทะวินาศสันตโลมากๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตัวนะครับผมที่เรียกมาผมก็ไม่ได้นับแต่เกินร้อยตัวแน่นอนโอ้โหดูครับยังกับฝนดาวตกครับผมโอ้โห อะไรจ้าเยอะแยะเยอะแยะขนาดนี้กระจุยกระจายไอ้ฝั่งนู้นนะครับประมาณอีกยี่สิบสามสิบตัวเพราะว่าผมเรียกแล้วมันไม่กองกันครับผม ในจุดที่เป็นตัวยูเมื่อกี้ก็ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับสรุปเลยทีเดียวตายทุกตัวนะครับผมสบายสบายมากๆโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าจะง่ายดายขนาดนี้เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับเหล่า Warden ทั้งหกนะครับปะทะ Titan God นะครับผมสรุปเลยก็คือว่ากระทืบสองทีนะครับดับทุกตัวครับผมโอ้ ผมว่าน่าจะทีเดียวตายอ่ะแต่ตัวไจแกโนซอรัสน่าจะไม่โดนมากกว่าครับเรียบร้อยโอ้จระเข้มีการลอยขึ้นมา แล้วก็ทางด้านนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็นงูบอสนะครับ ผมกระทืบทีเดียวเช่นกันนะครับผม มันเป็นแมตช์ที่กระจอกเกินไปก็เลยตัดออกไปนะครับผมทีเดียวตายครับเช่นกันส่วนวอลชีฟนะครับทำการลองแล้วครับสู้ไม่ได้ครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับแต่ว่าเราโดนนะครับทีเดียวตายเลยครับผมไม่ว่าเราจะกระทืบมันหรือว่ามันจะกระทืบเราก็แล้วแต่ทีเดียวตายเช่นกันนะครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ